สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมเทนนิสที่ชื่อว่า Australian Tennis หรือเปล่า เออ ประมาณนี้แหละ เออ แต่มันเป็นเกมเทนนิสเว้ย มา เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเกมเล่นกันบ้างนะครับ หลังจากที่เล่นแต่ลาฟกับ พี เอส Mobile นะครับ มา เดี๋ยวเราไป รู้สึกมันจะให้เรา training ก่อนมั้ง มันยังทำอะไรไม่ได้นะ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเค ไป training ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อืม back finger sweep up ปึ๊บเข้าให้ อืมอืม Now try from S S court ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าให้ อ่า ถึงก็ต้อง well done นะครับ Forward stroke tap to continue ปึ๊บ เข้าให้ ปัดธรรมดาสิ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ มับ ปั๊บ เข้าให้ sweep down ก็คือลูกหยอด นี่ drop shot เป็น sweep down will perform a drop shot หยอดซะ ยังไงวะเนี่ย เอามันใช้นิ้วแตะเลยเหรอ อืม อะไรวะเนี่ย เอา อะไรวะ เอา เดี๋ยวก่อน เราต้องสวิปด้วย เออ แล้วก็มาเลื่อนมาทางนี้ มา มา แล้วก็เลื่อนไปทางนี้ มา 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 ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนมาทางนี้ มา สวย สวย มา แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้า หน้าเน็ต หน้าเน็ต ปึ๊บเข้าให้ ท้ายคอร์ด ท้ายคอร์ด วิ่งมา วิ่งมา เร็ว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  ปั๊บเข้าให้ อือหือไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ นะ อือขยโยกมาเลยสวยงาม ปั๊บเข้าให้ตบสิครับจังหวะนี้โฟร์แฮนด์ไป ปั๊บแบ็คแฮนด์ใช่ไหมไม่รู้ เออมานี่ เออมานี่ ขายคอร์ดไปเลย ปั๊บ สวย นี่ อ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่แค่ซ้อมนะ นี่แค่ซ้อมนี่แค่ซ้อมนี่แค่ซ้อม ไปพอ เราไป โหมด อาชีพก่อนเลยไหม อืมจืดจืดสามเซตเราเล่นกี่เซตเดีย มี last last set tie break yes เปิดเกมเสิร์ฟเกม หกเซต ผู้ชาย skill point ปึ๊บปึ๊บ เอ่อ เอาแค่ระดับ normal อ่ะให้มันรอดก่อนอ่ะ start ไปที่ challenge อันนี้เลยแล้วกัน ไป มาเราจะเป็นมือหนึ่งครับนักเทนนิส เป็นยังไงวะทีเนี้ย ไม่เคยเล่นเลยด้วย มานี่มานี่ มับเข้าให้ ลงสวย ไป อือ อือ มานี่เอ้ยเอ้ยถึงถึงถึงอือไปยกกลับมายกกลับมา จังหวะนี้แหละ ไป นี่แน่ ไปดวลกันมาดิมามาดิมา คอร์ดเปิด คอร์ดเปิดไม่เปิดอีกไปไม่ถึง เออ เออ คอร์ดทางนั้นเปิดเว้ย ตบไม่ตบอีกกำ เออ มันทรมานจริงกว่าจะผ่านไปแต่ละเซต เอ้ย เอ้ย เอ้ยได้อยู่ เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่โดนลูกหยอดกูบ้างละมึง ไปทางนู้น มันมาว่ะมันเอาว่ะมันเอา เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมมันไม่ลงมุมมุมไม่เข้าใจ นี่ เอ้ยโฟร์แฮนด์ไป power forehand ไป แล้วก็เอ้ยนี่แน่ โดนลูกหยอดบ้างดิไม่หยอดว่ะ โอ้ยนี่แต้มแรกยังไม่มาเลยนะทุกคน โคตรนาน นี่ คือนี่วิ่งจนขาลากแล้ว เรียบร้อยแต้มแรก กว่าจะเสร็จ เฮ้ย สวย เฮ้ย หยอดไม่หยอดว่ะ เฮ้ยมันเอาอ่ะมันเอา มันเอา พี่เป็นนักเทนนิสมือหนึ่งเจ้าโฟย โยกโยกโยก อืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ถึงตาเรารับบ้างแล้วเหรอ เฮ้ยธรรมดา มันธรรมดาไป มันธรรมดาไปน้อง ธรรมดาไปโธ่ขอโทษ เรียบร้อย บอกเลย พอมันจับทางได้อะไรก็จะง่ายขึ้น มานี่ เออลูกเสิร์ฟ ไฟซะหน่อย นี่มัน นักเทนนิสมือหนึ่งเว้ย อีกมือหนึ่งอะขาด เอ้ยขึ้นไป เอ้ยโยกไป เอ้ยตบไป ไม่ทันโถเอ้ย หยอดอีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหม มาบนี่ลูกทีเด็ด ทีเด็ดมันอยู่ตรงลูกหยอด เอ้ยไม่สุดคอร์ดว่ะ เอ้ย ตีทะแยงไป ทะแยงไม่ทะแยงอีก <laughs> ไปฝึกมาใหม่ไป จริงฝีมืออย่างนี้อย่ามาเล่นกับพี่ มัน กูจะไม่ทันขาดคำ อะไรวะ ไปขาขวิดจังหวะขาขวิด มาแล้ว จังหวะขาขวิดมาแล้ว มาแล้วโยก หยอด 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 หยอดจ้า อุ๊ทันเฉย ยังไงตะตันไปดิโธ่ โอ้โหครับ หกต่อหนึ่งหกต่อหนึ่งตุ๊ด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 จริงๆมันไม่ควรเสียเซตด้วยซ้ำ ได้ เอ็กซ์ พี มาสิบ เอ็กซ์ พี เล่นแทบตายบ้า เดี๋ยวค่ะ เอ่ออะไรนะเราต้องไปทางไหนล่ะ มันมันมีอะไรวะมันมีอะไรให้เราทำบ้างไหมเนี่ย เออไม่น่าจะมีมั้ง มี setup setup มีอะไร เจออ๋อนี่ก็คือแต่งตัวป่ะ training เอากดผิด ไม่เอา เอ่อ setting ใหม่ option มีแบบมี setting มี new ปึ๊บ และ achievement อยู่ตรงไหนวะ งง เครดิตไม่น่ามีอะไร training trophy อ๋อ achievement อยู่นี่ แล้วมันทำอะไรได้บ้างอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเอ่ออะไรมันชื่อเกมอะไร Australian Open ประมาณเนี้ยเกมเทนนิสนะครับหน้าปกก็หน้าปกเกมจะเป็น ราฟาเอลนาดาล เป็นนาดาล ประมาณนี้ก็สนุกดี ก็โดยรวมแล้วก็ เอ่อ ถ้าทุกคนโหลดมาใหม่ใช่ป่ะ ก็แนะนำให้ training ก่อนนะครับมันจะได้เข้าใจคือบางทีมันก็ไม่ได้มีแค่แบบวิ่งวิ่งแล้วก็ตีซ้ายตีขวาหรอกมันก็จะมีแบบ เราต้องจับด้วยว่า เอ่อบางทีลูกหยอดลูกอะไรอย่างเงี้ยอืมท้ายโค้งท้ายคอร์ดคอร์ดเปิดอะไรอย่างเงี้ยตี backhand forehand อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนเล่นเทนนิสก็น่าจะเข้าใจแหละแต่ผมก็ไม่ค่อยผมไม่ตีเทนนิสผมตีไม่เป็นแต่ผมดูเฉยๆนะครับก็จำจำมาประมาณนั้นอ่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคน see ya รักนะจุ๊บจุ๊บมะ